นะครับ วันนี้เราก็มาเบิกน้ำผักพลูคาว ที่บริษัท King Herb นะ วันนี้ส่งทั้งไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศนะครับ เราก็จัดส่งครับใครต้องการน้ำผักพลูคาวก็เรียนน้ำผักพลูคาวสกัดสดปราศจากแอลกอฮอล์นะครับ เบิกตรงจากบริษัทเลยนะครับ เราก็จะจัดส่งถึงมือลูกค้านะครับ ตอนนี้เรามีจัดส่งไปยังต่างประเทศด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจแล้วก็เรียนเชิญได้เลยนะ ใครอยากได้น้ำผักพลูคาว ไม่ว่าจะเป็นแถบยุโรปอเมริกานะครับ แถบเอเชียสามารถส่งได้หมดนะครับ เรามีระบบจัดส่งยังต่างประเทศ น้ำผักพลูคาวสกัดสดนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ ที่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเรานะครับ วันนี้ก็เบิกไปไม่เยอะครับ ก็ประมาณร้อยกว่าขวดนะครับสองร้อยขวดนะอ่าถ้าใครอยากได้ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับสำหรับผู้ที่เคยดื่มน้ำผักพลูคาว แล้วก็หาน้ำผักพลูคาวอยู่ ตอนนี้ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนก็สามารถทักทายมาได้นะครับ ทักทายมาซื้อหรือ